สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับในคลิปนี้ผมจะมีความคิดเห็นของแฟนลูกหนังชาว Indonesia หลังจากที่สื่อบ้านเขาได้นำเสนอบทสัมภาษณ์ของ Chanathip songkrasin ทร์ที่ได้ตอบคำถามแบบตรงไปตรงมาเมื่อถูกถามถึงโอกาสในการได้ไปเล่นในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายของทีมชาติไทยว่า พูดตรงๆว่าทีมชาติไทยถือว่ายังมีโอกาสน้อยที่จะได้ไปฟุตบอลโลกเพราะว่าคุณภาพของทีมชาติไทยยังคงไม่มีความแข็งแกร่งมากพอในการไปต่อสู้กับทีมในระดับเอเชียได้ตลอด 90 นาที อันเนื่องมาจากในปัจจุบันทีมชาติไทยยังคงไม่มีวินัยในการเล่นและก็ความฟิตในระดับที่มากพอมันจึงจำเป็นที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตเพื่อที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งของทีม ซึ่งจากคำตอบนี้ของเจชนาธิปที่ได้ถูกหยิบยกไปเผยแพร่ในสื่อออนไลน์ของประเทศ Indonesia แฟนฟุตบอลในบ้านเขาจะมีคอมเมนต์ถึงมุมมองนี้ของชนาธิปอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังคอมเมนต์จากพวกเขากันดูเลยครับ โดยชาว Indonesia คนแรกนั้นได้มาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ว่า ชนาธิปเป็นผู้เล่นที่มีคลาสแต่ว่ามีความถ่อมตนมากทั้งที่เราก็เห็นคุณภาพของทีมชาติไทยและก็ไทยลีกกันอยู่แล้วพวกเขาเป็นถึงทีมระดับท็อปของอาเซียนแต่ว่าก็ยังมีความรู้สึกว่าต่ำต้อยเราจึงควรจะต้องเอาสิ่งนี้ไปใช้เป็นตัวอย่างส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าชนาธิปนี่เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ติดท็อป 10 ของผู้เล่นที่มีรายได้สูงสุดในเจลีกด้วยแต่ว่าเขาก็ยังคงรู้สึกว่าความสามารถของเขาและเพื่อนร่วมทีมชาติไทยยังคงไม่แข็งแกร่งมากพอผู้เล่นในลีกของเราควรที่จะต้องมี mindset แบบนี้ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงมุมมองของชนาธิปว่า มันเป็นเพราะว่าเขาได้รู้ถึงคุณภาพของผู้เล่นระดับสตาร์ในเจลีกซึ่งมันแตกต่างจากโค้ชท้องถิ่นของเราที่ไม่เคยได้ไปเล่นในต่างแดนแล้วก็ได้ประสบการณ์ในการแข่งขันในระดับเอเชียแบบตรงๆส่วนคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ว่านับถือประเทศไทยที่ผู้เล่นนั้นไม่เคยหยิ่งผยองมันแตกต่างจากผู้เล่นของประเทศเวียดนาม ส่วนคนต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมถึงคำตอบของเจชนาธิปว่า ฉันคิดว่านี่มันเป็นรูปแบบหนึ่งของความอ่อนน้อมถ่อมตนและก็ไม่หลงระเริงหรือเย่อหยิ่งของผู้เล่นอย่างชนาธิป เช่นเดียวกับคอมเมนต์ต่อมาที่ก็ได้มากล่าวว่าคารวะในความจริงใจของชนาธิปกับเรื่องเส้นทางการได้ไปฟุตบอลโลกส่วนคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ถึงเรื่องนี้อีกด้วยว่ามันเป็นคำสารภาพอย่างตรงไปตรงมาและก็ไม่มีการเสแสร้งเลยว่าจะสามารถไปเล่นในฟุตบอลโลกได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ว่า นับถือทีมช้างศึกที่มีความถ่อมตนเป็นอย่างมาก ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์โดยแอบเหน็บแนมชาติตัวเองด้วยครับว่า ระดับของชนาธิปยังคงมีความต้องการที่จะพัฒนาไปอีก แต่ผู้เล่น Indonesia ของเรายังคงไม่ไปถึงไหน แต่ว่ากลับรู้สึกว่าเหมือนกับเป็นสตาร์ ในขณะที่ชาวอินโดคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์เชิงตัดพ้อครับว่า ถ้าไทยยังยากที่จะได้ไปฟุตบอลโลก ก็ไม่ต้องพูดถึงทีมชาติ Indonesia เลย ส่วนคนต่อมาก็ได้แสดงมุมมองว่า จนถึงตอนนี้ผมคิดว่าไม่ว่าชาติไหนจากอาเซียนก็คงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะผ่านไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย ถึงแม้ว่าจะมีทีมชาติไทยแล้วก็เวียดนามที่จะเป็นทีมที่ดี แต่ว่าก็คงเป็นทีมที่อ่อนที่สุดถ้าเข้าไปสู่รอบคัดเลือกรอบต่อไปได้ ซึ่งจากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์แบบติดตลกครับว่า อย่างน้อยเนี่ยทีมชาติดัตช์อีสต์อินดี้เนี่ยก็เคยสามารถผ่านไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้นะ เป็นตัวแทนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่น่าภูมิใจ ซึ่งประเทศดัตช์อีสต์อินดี้เนี่ยก็คืออดีตประเทศ Indonesia ที่เคยเข้าร่วมศึกฟุตบอลโลกเมื่อปี 1938 ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นว่า ผมเชื่อว่าสำหรับประเทศไทยแล้ว พวกเขาจะสามารถเข้าไปเล่นในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้ แค่เพียงไม่รู้ว่ามันจะเป็นเมื่อไหร่เท่านั้น ทีมชาติหญิงของไทยเองก็เคยได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายของฟุตบอลโลกมาแล้ว ทีมชาติฟุตบอลชายของไทยจึงรอแค่เพียงเวลาที่มันเหมาะสมเท่านั้น เพราะชาติในอาเซียนในตอนนี้มันไม่ได้ห่างไกลกับทีมในระดับเอเชียมากมายแล้ว ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงความแตกต่างระหว่างทีมในเอเชียตะวันออกกับทีมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับว่า ความที่ไม่เคยพึงพอใจในตนเอง มันเป็นทัศนคติที่อยู่กับฟุตบอลในชาติเอเชียตะวันออก อย่างเช่นเกาหลีใต้และก็ญี่ปุ่นมาอย่างยาวนาน พวกเขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อแน่ใจว่าจะได้ไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายอยู่เสมอ ซึ่งถ้าทีมอย่างทีมชาติไทยสามารถเข้าใจในเรื่องนี้ได้อย่างดี บางทีพวกเขาก็อาจจะสามารถไปถึงในระดับที่ญี่ปุ่นและก็เกาหลีใต้สามารถไปถึงได้ ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมในเรื่องนี้ไปอีกว่า ผมคิดว่า 3 ดาวรุ่งของไทยอย่างสุภโชค สุพนัทและก็สุภชัย ก็ควรที่จะต้องไปเล่นในประเทศญี่ปุ่นด้วยนะ เพื่อที่พวกเขาจะได้เติบโตขึ้นไปอย่างต่อเนื่อง ส่วนคนต่อมานี่ได้มองว่า ถ้าทีมที่เข้าร่วมในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายมีถึง 40 ทีมเมื่อไหร่ และมีโควต้าให้ทีมจากเอเชียเพิ่มมากขึ้น ทีมชาติไทยจะมีความสามารถในการทำมันได้สำเร็จได้ รวมทั้งทีมชาติ Indonesia ของเราด้วย ส่วนชาวอินโดคนต่อมานี่ก็ได้มองว่า ผมแน่ใจเลยว่าสักวันหนึ่งทีมอย่างไทยและก็เวียดนามจะต้องได้ผ่านไปเล่นในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย แต่จากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมานั้นได้มองว่า ผมคิดว่าทางเดียวที่จะสามารถทำให้ทีมจากอาเซียนไปเล่นในศึกฟุตบอลโลกได้ มันคือการได้เป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกเท่านั้น ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวหลังจากที่ได้ฟังคำตอบนี้ของเจชนาธิปว่า ผู้เล่นของเราควรที่จะมีความคิดเหมือนอย่างกับชนาธิป เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มากล่าวว่า สมาคมฟุตบอลของเราควรที่จะลอกเลียนจิตวิญญาณของชนาธิป เราอยู่ในระดับเดียวกันกับทีมชาติกัมพูชา แต่ว่ากลับมีความหวังที่สูงในระดับโลก ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวด้วยว่า ไทยแลนด์นั้นถ่อมตน แต่ว่าฟุตบอลของพวกเขานั้นก้าวหน้า ส่วน Indonesia นั้นหยิ่งผยอง พูดมาก แต่ว่าจุดจุดจุด ในขณะที่คนต่อมาก็ได้กล่าวว่า ทีมที่มีความยอดเยี่ยมอย่างทีมชาติไทยยังได้รู้สึกแบบนั้น แต่เราเนี่ยแค่ชนะทีมอย่างระดับสิงคโปร์ได้ก็ดีใจกันซะมากมายแล้ว ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ว่า ลองคิดกันดูสิ เราเองยังคิดว่าทีมชาติไทยนั้นแข็งแกร่ง แต่ว่าพวกเขากลับยังคงคิดว่าตัวเองนั้นล้าหลัง เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มากล่าวว่า คุณลองจินตนาการกันดูนะ ผู้เล่นไทยยังไม่แน่ใจเลยว่าไทยจะสามารถเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้ ทั้งๆที่ไทยก็เป็นทีมจากอาเซียนทีมเดียวที่สามารถไปได้ไกลที่สุดจนถึงรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายมาแล้ว แต่ว่าใน Indonesia นั้น เรากลับเอาแต่ตั้งคำถามกันว่าเมื่อไหร่เราจะได้ไปฟุตบอลโลก โดยที่ไม่เคยได้ส่องกระจกมองคุณภาพของพวกเราเลย มาที่คอมเมนต์ของแฟนลูกหนังชาว Indonesia คนสุดท้ายในคลิปนี้ที่เขาได้มากล่าวเพิ่มเติมว่า ถึงแม้ไทยลีกจะเป็นมืออาชีพเพียงพอที่จะไปต่อกรในระดับเอเชียแล้ว แต่พวกเขาก็ยังคงคิดว่าทีมชาติไทยยังไม่ดีพอที่จะไปต่อสู้ในระดับเอเชีย ไทยจึงถือเป็นราชาแห่งอาเซียนตัวจริง ถึงแม้ว่าอันดับโลกในปัจจุบันของพวกเขาจะอยู่ต่ำกว่าเวียดนาม ครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลชาว Indonesia ถึงคำให้สัมภาษณ์ของชนาธิปในเรื่องนี้ในสื่อออนไลน์ของที่นั่นที่ผมได้เก็บมาฝากกันเป็นเกร็ดลูกหนังในคลิปนี้ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ